ทำไมต้องเป็นเธอ ทำไมเป็นแบบนี้ คนอื่นที่ดีๆทำไมฉันไม่ไป
โอ้ยไปรับงานบวชเว้ย ตึงตึงโอ้ย สดชื่นสดชื่นนะลูกตึงตึงตึงเอ้ยไม่
คุณ
เฮ้ย
สติมีสติหน่อยสิทำอะไรอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว เปิดเพลงกันอย่างนี้ค่ะจะเซิร์งอยู่แล้วมั้งเนี่ย
นี่คุณอย่าล้มเลิกอะไรง่ายๆสิเราต้องสู้ต่อไปเร็วลองกันต่อเร็ว อะไรไม่รู้โยกกับเพลงน่าเกลียด
มันจะได้ผลแล้วแม่
เร็วเข้าหน้ามา
ตั้งสติตั้งสติ
หลับเหรอ นี่คุณตื่น
อะไรเนี่ย คุณเรียกผมไหมเนี่ยผมกำลังเข้าไปสู่สมาธิที่ลึกมากเลยนั่นน่ะ
สมาธิหรือหลับฮะ ฉันกำลังเห็นแสงเลยเสียงกรนคุณเข้ามาเนี่ย
กลกันอะไรนี่เมื่อกี้ผมเดินเข้าไปผมก็กำลังเห็นแสงอยู่เหมือนกันแต่ผมหาคุณไม่เจอ
หาไม่เจอฉันน่ะเห็นแสงอยู่ฉันกำลังไปเสียงกรนคอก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 อย่างเงี้ยฉันจะทำยังไง
กลอะไรผมไม่ได้กลอะไรเลยนี่ผมกำลังเข้าสมาธิสู่จุดดิ่งลึกลงไปเลยอะ
อะไรคุณทำไมคุณสองคนไม่อยู่ในสมาธิกันน่ะ
ก็เนี่ยแหละ
อะไรอะผมอยู่ หมอพูดจริงๆนะนี่นั่งกันเป็นชั่วโมงแล้วไอ้งานอย่างเงี้ยไม่ work หรอก เลิกเถอะไม่มีทาง
แต่ว่ามีคู่ที่ทำสำเร็จนะคุณ
ก็อาจจะเป็นเฉพาะบางคู่มั้งแต่คู่เรามันไม่เห็นแสงอะไรเลยมีแต่ความมืดมิด
อ่ะแล้วตะกี้บอกว่าเห็นแสงเห็นแสงอะไร
ก็ มันใช่มันมีความลำไรอะไรลงมานี่แหละแต่ว่าก็หาคนไม่เจอไง
ก็ฉันเห็นแสงแล้วว่าฉันกำลังไป
อย่างนี้คุณ ถ้าวิธีนี้ไม่สำเร็จเนี่ย เราลองหาวิธีอื่นกัน คืออย่าเพิ่งท้อนะ คือเราล้มเหลวได้ แต่เราต้องไม่ล้มเลิกนะคุณ
หมอ จับทำไมเป็นแฟนกันไง
นี่คุณไปว่าหมอทำไมอ่ะหมอกำลังให้กำลังใจฉันอยู่
ใช่ ผมไม่ได้คิดอะไรเกินเลยกับคุณพินเลยนะผมทำด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วคุณเองก็ไม่มีสิทธิ์มาหึงผมด้วยนะ
หึงอะไรโอ้ไม่หึงอยู่แล้ว แต่แผนไม่ได้จริงๆอ่ะเราจะทำกันต่อทำไมอ่ะผมว่านะหมอ กลับไปเหอะไอ้เรื่องเนี้ยล้มเลิกพอละ
เดี๋ยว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 นี่หมอเขามาเนี่ยมาช่วยเรานะ
อะไร ช่วยอะไร
เดี๋ยวคำก็ไล่สองคำก็ไล่เบื่อจริงๆคุณเนี่ยเบื่อที่สุดเลยเนี่ย
คุณน่ะมาปลุกผมทำไมผมกำลังดำดิ่งลงไปสู่สมาธิเลยอ่ะ
คุณพิน ผมกลับก่อนก็ได้จะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน
ขอโทษนะคะ
เบื่อไหมล่ะ อยู่แต่ในร่างเนี้ยเมื่อไหร่จะออกสักที
เขามาช่วยเราแท้ๆ
ช่วยอะไร
คุณนี่หยาบมากนะนี่ เห็นแสงสีอะไร
ก็ ตอนนั้นมันก็เป็นแบบแสง นวลๆลงมาเป็น ชั้นๆมีความมืดนิดๆแล้วก็ผมก็หาคุณอยู่เรียกพินพิน ก็ไม่เห็นคุณมาเลยอ่ะ
ล็อกแรกนะ
ล็อกแรกอะไร ก็คุณจะหาเรื่องผมอยู่ได้ตลอดเวลานี่ผมก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วคุณจะเอายังไงอีก
แสงที่ฉันเห็นสีขาวนวลๆคืออะไร
ก็ ประตูทางออกไงที่จะทำให้เราสลับร่างกันได้อะ
มีควันไหม
ควันไม่ได้สังเกตหาแต่คุณนี่แหละแต่คุณก็ไม่มาคุณนะวิ่งช้านะ ผมมาเกือบแล้วนะตรงประตูจะออกแล้ว
ใช่ค่ะ เก่งยอมรับว่าหมวดเนี่ยเป็นเพื่อนผู้ชายที่สนิทที่สุดของเก่งเลย เขาเป็นทั้งพี่เป็นทั้งเพื่อน บางครั้งก็ดูแลเก่งดีมากจนเหมือนเป็นพ่อเลยอะค่ะ แต่ไม่ใช่แบบที่จะเป็นแฟนอะ หมวดบ้า ทำไมต้องมารักเก่งด้วยเนี่ย
ถ้าเก่งไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขา ก็อย่าเอามาใส่ใจสิครับ
มันอื่นๆอยู่ข้างในอะค่ะ
ผมว่า เก่งเลิกคิดถึงเขา แล้วคิดเรื่องของเราดีกว่าครับ ลองเปิดใจให้ผมนะครับ เก่งจะได้คิดถึงแต่ผมไง
กลับมาแล้วเหรอลูก ได้ยินว่า หมวดธนาเนี่ยเขา grand opening ไปแล้วใช่ไหม พ่อนี่เชียร์สุดใจเลยนะ ถ้าเกิดว่าลูกเก่งจะมีแฟนทั้งทีอ่ะมีแค่หมวดธนาเท่านั้นแหละ ที่พ่อไว้ใจ
นี่ อย่าออกตัวให้มันแรงมากนะ
คุณไว้ใจหมวด แต่คุณแทบไม่รู้จักหมวดเลยนะคะ
พี่ก็รู้ว่าผมคิดยังไงกับเก่ง แต่พี่กลับเห็นคนอื่นดีกว่าผม ผมไม่อยากเชื่อเลย
ก็เชื่อซะเถอะ เพราะฉันยังยืนยันคำเดิมอยู่นะ ว่าผู้ชายคนเดียว ที่จะมาเป็นแฟนลูกเก่งของฉัน คือหมวดธนาเท่านั้น
ไม่เป็นไรครับ พี่ยังไม่ไว้ใจผมก็ไม่เป็นไร และผมจะไม่ขอโอกาสพี่ แต่ผมจะทำให้พี่และทุกคนเห็นว่า ผมเหมาะสมกับเก่งมากที่สุด
เสียเวลาเปล่า
นายคิดถูกละ ทำให้เห็นนะว่านายเนี่ยเป็นคนที่คู่ควรกับลูกฉัน
คนที่คู่ควรคนเดียวคือหมวดธนาเท่านั้นนี่อย่าฝันไปเลยนะขอร้องขอร้องถ้าส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับบ้านไป
ใจเย็นๆ
งั้นพี่กลับก่อนนะ
ค่ะ
ลูกเก่ง
เก่งเป็นไงเหนื่อยไหมลูก เขาก็น่ารักดีเนาะ
ไป เข้าบ้านกันเถอะนะลูกนะ
เข้าบ้านกันค่ะแม่
ไป
ผมขอโอกาส ผมพร้อมที่จะทำงานนี้แทนพี่
ประสบการณ์แกมันยังน้อย งานนี้มันพลาดไม่ได้มันหมายถึงทั้งชีวิตแล้วก็อนาคตของบริษัท
ให้โอกาสผมนะครับ พี่นั่งรอฟังข่าวดีอยู่ที่นี่ผม อัดมนัสจะทำงานนี้เองผมทำได้ พี่เชื่อผมสิ
เนี่ย นัท ที่ฉันสร้างแกมาเนี่ยเพราะฉันหวังว่าสักวันหนึ่งฉันจะได้พักแล้วแกก็บริหารองค์กรแทนฉัน แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เวลา งานนี้มันใหญ่เกินตัวแก
แต่ผมเชื่อว่าคุณนัททำได้นะครับ พี่ไม่ลองเปิดโอกาสให้คุณนัทได้พิสูจน์ตัวเองหน่อยเหรอครับ
ผมขอร้อง ผมอยากพิสูจน์ตัวเอง
เราต้องไปแล้วครับพี่พยัคฆ์
ผมทำงานแทนพี่ได้ทุกอย่าง พี่ต้องเชื่อมั่นในตัวผมสิครับให้ผมทำงานนี้นะครับ ผมขอร้องให้ผมกราบพี่ก็ได้
แกพูดไม่เข้าใจหรือยังไงฮะ ถ้าแกบอกว่าแกเดินตามรอยฉันแล้วก็ แกต้องเห็นว่าฉันไม่เคยเซ้าซี้อ้อนวอนขอร้องใคร ไม่ละอายใจบ้างไงฮะ อย่าทำตัวกระจอกเด็ ถ้าอยากให้ฉันไว้ใจแกล่ะ ก็ทำตัวให้มันดี จนฉันให้โอกาสแกเองเข้าใจไหม
ถ้ารอให้แกไว้ใจ ฉันไม่มีทางไปถึงตำแหน่งประธานองค์กรแน่ แต่แกอย่าคิดว่าจะกดหัวฉันได้ไอ้พยัคฆ์
คุณเลน่ากลับมาก่อนกำหนดทำไมไม่บอกผมก่อนล่ะครับ
ก็ฉันคิดถึงสามีฉัน ฉันก็อยากจะกลับมาเซอร์ไพรส์เขาไง และนี่เขาอยู่ไหนล่ะ
ตั้งแต่คุณเลน่าบินไปทำงานพี่พยัคฆ์ก็ไม่ได้กลับมาที่นี่อีกเลยครับ
หมายความว่ายังไง แล้วเขาไปอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน อยู่บ้านนางพินใช่ไหม
ผมไม่แน่ใจครับ
แกพาฉันไปบ้านนางพินเดี๋ยวนี้ ไป
พี่แค่จะมาเตือนเก่งว่าให้ระวังตัวให้ดี เพราะอาจจะมีคนไม่ดีแฝงตัวเข้ามาอยู่ในชีวิต
จะเป็นคนดีหรือเป็นคนไม่ดี เก่งขอเป็นคนตัดสินใจเอง
คู่ต่อสู้ที่จะมาแย่งชิงตำแหน่งประมุขสูงสุดคือใคร
ใครอ่ะ
ประธานริว หัวหน้าองค์กรมังกรเพลิงครับ
ฉันจะสู้
จุดนี้จะเป็นจุดที่อ่อนแอที่สุดอนาคอนด้าไงจ๊ะ
แหนมตุ้มจิ๋วอะเหรอ
มาลองเป็นฉันดูไหม เพื่อว่าเธอจะรู้ อยากให้เธอรู้ว่าฉันนั้นรักเธอมากแค่ไหนลองเป็นฉันดูไหม ก็แค่อยากรู้ว่าใจจะตรงกันบ้างไหม ช่วยมาตอบได้ไหมให้ฉันหายงง Me you love me Tell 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 me you love me
ไม่เข้าใจทำไมไม่รู้ตัวเลยสักทีเธอหรือว่าเธอไม่คิดจะสนใจ
ทำเท่าไรก็เป็นได้แค่เพื่อนที่ห่วงใยมองมาจากดาวอังคารยังรู้เลย
ก็มันทั้งอึดทั้งอัดจะเอายังไง
ทำไมต้องเป็นเธอ ทำไมเป็นแบบนี้คนอื่นที่ดีๆทำไมฉันไม่